สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมเมืองอีกเมืองหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส มีชื่อว่า Briançon เราจะใช้เวลาขับรถจากบ้านประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งเมืองนี้จะอยู่ห่างชายแดนประเทศอิตาลีประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะ อะไรแวบๆ เดี๋ยวขอแวะลงไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ ดูแล้วจะเป็นประติมากรรมที่ทำด้วยเหล็ก ดูยิ่งใหญ่และสง่างามมากค่ะ ถึงแล้วค่ะ Briançon เมืองมรดกโลก by UNESCO ไปดูข้างในกันค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหน เป็นไงบ้างคะ เมืองมรดกโลก Briançon วันนี้คงต้องขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะต้องถึงบ้านก่อน 6 โมงเย็นก่อนที่เคอร์ฟิวจะเริ่มนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย